ราคาหันครึ่งจากป้ายแดงหลายแสนเป็นรถมือเดียว ป้ายแดงได้ body ภายใน
กว้างมากๆถูกต้องฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่นุ่น
ฟรีดาวน์ได้ไหม โอ้โหจัดยอดเต็มกันไปเลยนะ
ออกรถ0 บาทด้วยนะพี่นุ่น
ใช่มีรถให้เลือกมากกว่า
400 คัน ผ่อนเบาๆ เริ่มต้นแค่ 6,000 บาทเหมือน
ล่าสุดเข้ามารู้ไหมผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 สวัสดีค่ะแล้วก็
สวัสดีค่ะพี่นุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะก็วันนี้พบกับนุ่นและ
ส้มโอนะคะ
ค่ะวันนี้เราสองคนมาต่อกันที่ EP ที่
2
กับการบุกดูรถที่โกดังที่
ที่3นะคะ เป็นหลังร้านของเรานั่นเองเนาะพี่นุ่นใช
ใช่ โอ้โหเป็นไงกันบ้างสำหรับ
่
EP ที่แล้วเนาะที่เราสองคนพาเดินดูรถเพียงแค่บางส่วน
EP ที่แล้ว ใช่ค่ะพี่นุ่น
แล้วก็ด้วยกับความที่รถมันเยอะเราก็มาต่อ EP ที่ 2 ให้ได้ชมกันเลย
ใช่ เพราะว่ารถเรามีเยอะจริงๆนะเข้ามา
โอ้โหไม่หวั่นไม่ไหวพาเดินชมกันไม่ทั่วคืออยากจะบอกว่าอยากเจาะลึกทีละคันให้ได้ชมนะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ แต่ว่ารถเราเนี่ยคือจอดแบบไม่
แน่น
แน่นถูกต้องก็คือ
ดูดิเนี่ยให้คุณลูกค้าได้ดูนะด้านหลังนี่เพียงแค่บางส่วนนะคะดูการจอดรถสิแบบแน่นมากๆเลยนะคะก็อยากเจาะลึกคันไหนนะคะก็ฝากติดตามนะคะที่ช่อง
เนี่ย ดู ใช่ แน่นมากๆค่ะ
YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นะคะก็
เพชรยนต์ ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปรับชมอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
ก ด
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
และอย่าลืม ค่ะ
เพื่อไม่พลาดในส่วนของรถเข้าใหม่ แล้วก็เป็น
ใช่แล้ว
รถที่รีวิวด้วย
ซึ่งช่องเพชรยนต์นะคะเราก็จะมารีวิวเจาะลึกรถทีละคันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็น
ใช่ค่ะ
คลิปพิเศษที่เราสองคนพาเดินดูนะคะรถโกดังที่ 3 นั่นเอง
หลังร้าน ใช่ค่ะ
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวนุ่นแล้วก็ส้มโอพาเดินดูด้านหลังกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ
นี่เลย ใช่
นี่เห็นไหมมาที่โซนตรงนี้เนี่ยจะเป็นรถเก๋งเป็นจำนวนมากแบรนด์หลักแบรนด์รองมีหมด
มา ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ก็เข้าใหม่นะสำหรับคันนี้เลยนะคะ
มาที่ ใช่
จะเป็น
โอ้โห
นิสสัน จะเป็นตัว Mazda 2
มาด้า2สีแดงตัวนี้มาด้า2ตัวโฉมใหม่ล่าสุด
ใช่ ค่ะพี่นุ่น
ซึ่งรายละเอียด detail ของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเราจะแปะไว้ตรงไหน
ด้านล่างตรงนี้เลย
ก็จะมีในส่วนของรุ่นปีแล้วก็ราคาเนาะ
ปีราคาใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะบอกว่าเป็นตัวโฉมใหม่นะคะก็ราคาหันครึ่งจากป้ายแดง
ใช่
ประหยัดไปได้หลายแสน
ถูกต้องค่ะพี่นุ่น
โอ้โหและด้วยกับสีแดง
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมตัวนี้ได้เป็นปี 2020 นะคะเลขไมล์อยู่ประมาณ
รถปีใหม่
36,000 กว่ากิโลด้วยนะคะใครที่ชอบแบรนด์มาสด้า
ใช่ค่ะกำลังมองหาอยู่เนาะที่เป็นรถนะคะ
ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ
ราคาหั่นครึ่งต่อครึ่งจากป้ายแดง
ใช่อยู่ที่ 400,000 ต้นๆนะคะมาพร้อมชุดแต่งรอบคันอ่ะใครชอบคันนี้แคปหมายเลขทะเบียนมาสอบถามได้เลยนะคะ
ต้องคันนี้เลย โอ้โห แคปหน้า ถูกต้องค่ะสำหรับคันนี้บ้าง
มาต่อกันที่สีขาวนะคะได้เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะคะได้เป็นรถ4ประตูด้วย
อยากน้ำมัน ค่ะพี่นุ่น
ซึ่งคันนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นนิสสันอัลเมร่านั่นเองค่ะพี่นุ่น
ตัวนี้เป็นรุ่น 1.2 ตัว E
1.2 ค่ะพี่นุ่น
ส่วนใหญ่อัลเมร่านะเป็นรถมือเดียวป้ายแดง
ค่ะ
ราคาถูกมากและที่สำคัญประหยัดน้ำมันได้ body ภายใน
กว้างมากๆ
ถูกต้องนะคะตัวนี้ได้เป็นตัว Sport Tech ด้วยนะคะซึ่งตรงตัวเลยนะ
ค่ะ
Sport Tech ชุดแต่งต้องมี
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็น
ชุดแต่งสเกิร์ต
ชุดแต่งอะไรอีก
ล้อ
แล้วก็
ภายในด้านหลังแล้วก็จะเป็นสปอยเลอร์
เห็นไหมเป็นชุดแต่งรอบคันที่มาจากโรงงานตรงรุ่นของเขาเลย
ถูกต้องค่ะพี่นุ่นไป
ไปไหนก็ต่อดี
ด้านหลังเลยมาด้านหลังมา
ไปที่ด้านหลังดีกว่า ด้านหลังส่วนใหญ่นี้จะเป็นแบรนด์หลักนะ
ค่ะพี่นุ่น
ไม่ว่าจะเป็น Vios Altis Yaris มีหมดเลย
ติด ถูกต้อง
แต่ก่อนที่จะไปแบรนด์หลักเรามาดู
มาคันนี้ก่อน
นิสสันอัลเมร่าอีกหนึ่งคันนะคะเป็นสีบรอนซ์เงิน
ค่ะ ค่ะพี่นุ่น
ตัวนี้เป็น จุด
1.2 อันนี้จะเป็น E เหมือนกันค่ะพี่นุ่น
เป็นตัว E เหมือนกันเนาะเป็นตัว Sportech เหมือนกันเลยนะคะก็สำหรับตัว
Sportech ใช่
Sportech นี่คือจะบอกว่าเป็นชุดแต่งจาก
แต่ง โรงงาน
แน่นอนอยู่แล้วว่าที่มาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างแข็งแรง
ถูกต้องค่ะ
ทนทานตรงรุ่น
แน่นอน
และที่สำคัญก็คือราคาถูกนะผ่อนเริ่มต้นที่
แล้วก็ ใช่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ
ใช่แล้ว
รถนิสสัน
แต่พิเศษตรงที่คันนี้ได้เบาะหนังนะเขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหดีมากเลยนะคะ
ใช่ซึ่งเบาะหนังก็คือดูแลรักษาค่อนข้างง่าย่
ใช
นะคะอุ้ยมีสีดำด้วยส้มโอ
มาเลยนี่ก็คือจอดเรียงกันสวยๆยาวอย่างนี้เลย
โอ้โห ใช่สวยๆเลยคือจะบอกว่าคืออยากให้ดูเจาะลึกทีละคันอยากให้เห็นโครงสร้างภายนอกภายในทั้งหมดเลยแต่ด้วยกับนี่แน่นมากนะคะ
คันนี้เลย ใช่ค่ะ
แน่นจนแบบว่าเดินได้แบบเป็นทางวันเวย์
ถูกต้องก็คือเป็นทางเดินคนเดียว
เดินคนเดียว แล้วก็มีทางออก
ทางออกอย่างเดียวนะคะแต่สำหรับคันนี้เลยนะพี่นุ่น
อ่าฮะ
สีดำนะคะให้ดูเท่เพราะเป็นตัวสปอร์ตด้วย
ใช่ดูดุดูสปอร์ตด้วยก็ชื่อตรงรุ่นของเขาและด้วยกับสีดำนี่คือแบบ
ใช่
ดูดี
ดีใช่ดีเลย
และดูชุดโคมไฟเขาสิใหญ่มาก
ถูกต้องค่ะ
สว่างจ้าโคมไฟใสใหม่วิ้ง
นะรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะไม่ถึงแสน
ใช่จะอยู่ประมาณหมื่นต้นหมื่นกลางๆดีกว่า
ถูกต้องเหมือนกลางๆเพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นปี 2019 แล้วนั่นเอง
โอ้โหส่วนใหญ่นะ จะบอกว่ารถมือเดียวจริงๆสภาพป้ายแดงบางคันวารันตีศูนย์ยังอยู่
โอ้โห
นี่จะบอกว่า แบรนด์รองเราว่าเยอะแบรนด์หลักเราก็ไม่แพ้กันนะคะมาที่รถยอดฮิตอันดับหนึ่ง
มาดูแบรนด์หลักเราบ้าง ของเดือนกรกฎาคมนะคะเดือนที่แล้วนั่นเอง
ซึ่งตัวนี้ก็เป็น
นิสสันอ๋อขอโทษค่ะ
<laughs>
จะเป็นตัว Toyota Vios นะคะ
สำหรับคันนี้เป็น Vios ตัวโฉมเจนที่
3 นั่นเอง
สำหรับโฉมนี้ก็จะบอกว่าเป็นโฉมยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะถือว่าเป็นโฉมที่แบบน่ารักน่ารักเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะ
1ถูกต้องค่ะพี่นุ่น ใช่ก็
ซึ่งตัวนี้ก็ได้เป็นภายในสีดำนะคะ
ใช่ค่ะคันนี้ก็เป็นปี 2016 นั่นเองพี่นุ่นเดี๋ยวรายละเอียดขึ้นตรงนี้ให้
โอ้ปี 2016ด้วย ใช่รายละเอียด detail เกี่ยวกับตัวรถแล้วก็ราคาเดี๋ยวทางทีมงานเราจะขึ้นไว้ที่ด้านล่างนะคะ
ด้านล่างนะคะ
สนใจคันไหน
ติดต่อเข้ามาได้เลยหรือว่าแคปป้ายทะเบียนติดต่อแอดมินเรามาได้เช่นกัน
ใช่ ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวน้องส้มโอแล้วก็นุ่นจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถนั้นๆ
ใช่ค่ะ
หรือว่าติดตามช่อง YouTube บริษัทเพชรยนต์ไว้เราสองคนจะพาเจาะลึกทีละคัน
ถูกต้อง จะมา ใช่ค่ะ
นะคะอยากดูคันไหนนะคะสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยาก่ให้เรารีวิวรถรุ่นไหนแบบไหน
ใช แจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะ
แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะนุ่นแล้วก็ส้มโอจะพาดูอย่างลึกซึ้ง
ถูกต้องมาสำหรับ
ลึกซึ้งมาก
รถยอดฮิตนะคะอีกหนึ่งรุ่น
อีกหนึ่งรุ่นนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถ
โตโยต้าอัลติส
Altis นะคะตัวนี้เป็น 1.6 ตัว G นี่เห็นไหมตัวโฉมใหม่
ค่ะพี่นุ่น นี่ เรียบร้อย minor change นะคะ
ใช่เป็น minor change ด้วยนะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวเลย อันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ เป็นรถหน่วยงานที่ทำการ
หน่วยงานปลดระวาง
ปลดระวางออกมานะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า 1.6 ตัว G จะได้ภายในเป็นสี
เบจนั่นเองนะคะ
ใช่และถ้าเป็น 1.8 ภายในเป็นสี
ดำนะคะ
ถ้าเดิมแท้จากโรงงานจะเป็นสีเบจกับสีดำเนาะ
สีดำเท่านั้นเนาะ
ก็เดี๋ยวสำหรับราคาของตัวรถคันนี้เดี๋ยวให้ทางทีมงานขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ
ไว้ให้
ก็อันนี้คืออยากพาดูโครงสร้างจริงๆนะแต่คือแบบ
ถูกต้องค่ะพี่นุ่น
ด้วยกับพื้นที่นะคะ ค่อนข้างจำกัดนะคะไว้ดูเจาะลึกทีละคันดีกว่าว่านุ่นกับน้องส้มโอพาไปดูคันไหนกันเนาะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะก็ตรงนี้ก็จะเป็นบางส่วนเนาะ
ตัวนี้จะเป็นรถเก๋งนะคะ ก็
ค่ะ
มีทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยนะน้องส้มโอ
ใช่ค่ะพี่นุ่นก็มาจอดนะคะเพื่อรอการปรับสภาพเป็นรถเข้าใหม่
ใช่แล้วถ้าแบบลูกค้าถูกใจนะคะทำเรื่องจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อเงินสดเราก็จะขยับรถออกไปเพื่อทำการดูแลแล้วก็ปรับสภาพก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้า
ขยับ ถูกต้อง ปรับสภาพ ใช่ค่ะ
มาต่อกันที่นู่น
นู่นฝั่งนู้น
ดูคันนั้นเพิ่งเข้ามาคันที่2อ่ะ
โอ้โห
เป็น Honda ด้วยนะคะ เป็นแบรนด์หลักแบรนด์แข็งจริง นี่คันนี้
ไม่มีราคาตกด้วยนะคะพี่นุ่นสำหรับคันนี้เลย
ใช่ คันนี้เป็น Honda
Civic
ตัวนี้เป็น Civic FC นะคะ ตัวนี้ได้เป็นปีอะไรเอ่ยน้องโอ้
เป็นตัว FC ด้วยคันนี้เป็นปี 2017 ค่ะพี่นุ่น
โห ตัวนี้ได้เป็น 1.8 EL เลยนะคะตัวท็อป
ถูกต้องเป็นตัวท็อป เป็นรุ่นท็อปนะคะของตัว
ใช่
Honda Civic
ตัวนี้ตั้งขายอยู่ที่
แสน
659,000 บาท ฟรีดาวน์ได้ไหม
ถูกต้องฟรีดาวได้ค่ะพี่นุ่น
โอ้โหบอกเลยว่าด้วยกับบริษัทเพชรยนต์ของเราเป็นบริษัทขนาดใหญ่ มีรถให้เลือกมากกว่า
400 คันนั่นเอง
ตอนนี้คือแบบอัดแน่นจัดหนักจัดเต็มมา
ถูกต้อง
อยากดูรายละเอียดตัวรถคันไหนเป็นพิเศษนะคะ แคปหมายเลขทะเบียนมาได้เลยนะคะทั้ง
นะคะแล้วก็
ทีมงานนะคะ ทั้งแอดมินแล้วก็เซลล์จะพาเจาะลึกทีละคันเลย
ถูกต้องค่ะ
อ่ะมาที่รถขนาดเล็กกระทัดรัดกันบ้างจากผู้ใช้รีวิวตัวจริง
หน้า เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม Eco Car กันบ้างนะคะสำหรับ Nissan March เนาะพี่นุ่นตอนนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นรถประหยัดน้ำมันได้เป็นรถ 5 ประตูด้วยนะคะรถเล็กๆสำหรับคนที่กำลังฝึกหัดขับรถราคาถูกด้วยนะคะ
5 ประตูใช่ค่ะ ถูกต้อง
ผ่อนเบา
ก็คือ ผ่อนเบาๆเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทเหมือนกัน
ๆใช่ ล่าสุดเข้ามารู้ไหมผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000
โอ้โหพี่นุ่น
ได้เป็นสีขาว
แต่ว่ารู้สึกรถเนี่ยจะมีการขยับเนาะสำหรับคันนั้นแต่ถ้าลูกค้านะคะที่สนใจเป็นตัว Nissan March เนาะผ่อนถูกผ่อนประหยัดก็ติดต่อรายละเอียดเข้ามาได้เดี๋ยวเราส่งเป็นรายละเอียดให้
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือลูกค้ามาหารถที่แบบผ่อนเบาๆกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ใช่
รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วอ่ะมาต่อกันที่คันนี้โอ้โห
ค่ะพี่นุ่น สำหรับคันนี้กันบ้าง
รถครอบครัว
ถูกต้อง
รถใหญ่ 5 ประตู
สำหรับรถ Toyota Fortuner พี่นุ่นของเราก็มีสต็อก
ใช่แล้วเป็นสีบรอนซ์เงิน
แน่นๆนะคะมีเข้ามาเยอะเลย
ใช่มีให้เลือกมากกว่า
50 คันเลยนะคะ
เยอะมากนะคะตอนนี้โอ้โห
ถูกต้อง
และส่วนใหญ่ และที่สำคัญไม่ได้มีแค่สีบรอนซ์เงินนะ มีสีขาวสีดำ
สีขาวสีดำ
แล้วก็สีน้ำตาลด้วย
ถูกต้อง
มีมาให้เลือกแบบจำนวนมากแล้วก็ล่าสุดที่เข้ามาจะเป็นปี
เยอะมาก
2019 จะเป็นตัว TRD สีขาว
โอ้โห TRD นี่รู้สึกจะเข้ามาอีก2คันด้วยพี่นุ่น
โอ้ ใช่แล้วจะบอกว่าราคาค่อนข้างถูกนะคะอยากดูรูปเพิ่มเติมก็
ใช่ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับแฟนเพจช่องทาง
ใช่
YouTube เพชรยนต์นะคะ
มาดูกันที่ข้างหลังกันบ้าง
มา
กระบะ 4ประตูตัวเตี้ยแล้วก็มีนะน้องส้ม่โอ
ใช สำหรับกระบะ4ประตูตัวเตี้ยนะคะคันนี้จะได้เป็นปี 2016 เนาะเดี๋ยวรายละเอียดขึ้นให้ด้านล่างตรงนี้
ใช่ว่าเป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่รุ่นย่อยอะไรและปีไหนนะคะราคาเท่าไหร่กันบ้างเดี๋ยวทางทีมงานคุณภาพของเราจะดำเนินการแปะไว้ที่
ใช่ค่ะ จาก ในคลิปนี้ด้านล่าง
ในคลิปนี้ด้านล่างนั่นเอง
ใช่ ค่ะ
อยากดูคันสีขาวข้างๆจังเฮ้ยตัวนี้ได้ตัวโฉมใหม่ด้วย
โอ้โห ใช่ค่ะพี่นุ่นตัวนี้จะเป็น
ไหนน้องส้มโอลองแฝงตัวไปข้างนู้นสิ
อ่าฮะเดี๋ยวไหนไหน
ไหนใช้วิชาตัวบางเดินเนี่ยนี่เห็นไหมด้วยกับความที่พื้นที่เราจำกัดกับจำนวนรถจำนวนมาก
<laughs> มา ใช่แต่ถามว่าเราก็ยังมีพาลูกค้ามาชมเนาะเพราะว่ารถ่ของเราเนี่ยก็คือให้ลูกค้าดูเลยว่าโครงสร้างเดิมๆนะรถสวยๆที่เพิ่งเข้ามา
ใช ใช่โครงสร้างเดิม รถเรานี่เป็นรถเดิมทุกคันตามสโลแกนของเพชรยนต์เลยนะคัดรถสวย
ถูกต้องค่ะ คุณภาพเกรด A
เห็นไหมที่จะบอกว่าไม่มีผิดหวังนะคะการันตีรถเพชรยนต์เลยว่าไม่มีชนหนัก
ค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำ
ไม่มีจมน้ำ
อย่างแน่นอน
และ <laughs> ที่สำคัญก็คือเล่มทะเบียนตรวจสอบได้ทุกคันเลยนะ
ถูกต้องค่ะพี่นุ่นเลขตัวเครื่องตัวถังเนี่ยตรง 100%
ใช่แล้วก็สำหรับคันนี้เองนะคะเป็น Isuzu D-Max โฉมปัจจุบันล่าสุดเลย
ยก เป็นโฉมปัจจุบันตัวนี้จะเป็นยกสูง
ใช่และที่สำคัญสีขาวนะขาวธรรมดาขาวแบบขาวสะอาดขาวนวลเลยนะคะคันนี้
ใช่ค่ะ ขาวนวลใช่ค่ะขาวนวล
ตัวยกสูงด้วย ก็หลายๆคนนะคะกำลังมองหาอยู่ก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วที่ไหนไม่มีที่นี่มีหลายแบบมากเลย
ถูกต้องอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อเบอร์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยค่ะ
นะ ใช่ มาแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งรถเก๋งรถครอบครัวรถกระบะรถตู้มีหมดเลยนะคะนี่จะบอกว่าตัวนี้ตัวพิเศษน้องส้มโอ
ค่ะพี่นุ่น
อีโก้คาร์5ประตูเช่นเดียวกันนะคะกับ Mitsubishi
ซูบิชิมิราจนั่นเอง
มิราตัวนี้เป็นตัว Limited Edition ด้วยนะคะเป็นรถปีใหม่ชุดแต่งจัดเต็มได้เป็นรถสี
Limited Edition ใช่ค่ะ
two-tone นะ
ค่ะพี่นุ่นก็คันนี้ก็จะเป็นตัว Limited นั่นเองนะคะปี 2018 เลยเดี๋ยวรายละเอียดขึ้นตรงนี้เนาะราคา
ใช่ ปี 2018 ใช่ ถูกด้วยนะตัวเนี้ย
ค่ะพี่นุ่น
355,000 บาท
โอ้โหผ่อนแค่ 6,000 เนาะเริ่มต้น
ใช่แล้วคือตัวเนี้ยเป็นตัว Limited มันจะโดดเด่นตรงที่มันเป็นสีขาวหลังคาสีดำ
สีดำ
อันนี้เป็น
เดิมแท้โรงงาน
ใช่เดิมแท้โรงงานภายในสีดำแดงคือแบบพิเศษสุดๆไปเลยอ่ะไปดูกันที่คันถัดมาดีกว่าเป็น Altis สีดำโอ้โหเข้ามาแล้วนะคะตัวนี้เป็น
คันนี้บ้าง โอ้โหพี่นุ่น
1.8 ตัว E
ค่ะพี่นุ่น
โอ้โหใครที่กำลังหาสีดำเครื่อง 1,800 อยู่นะคะตอนนี้ 1,800 ขึ้นมาเป็นจำนวนมากเลยเข้ามาเยอะ
คันนี้เลย ใช่ตอนนี้เข้ามาเยอะนะคะ
และที่สำคัญสีดำหายากใครสนใจแคป
ถูกต้อง หน้าจอนะคะเลขทะเบียนนี้ได้เลย
เลขทะเบียนมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ Altis ตอนนี้คือมีให้คุณลูกค้าได้เลือกเป็นจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่เลยค่ะพี่นุ่น
สีดำสีบรอนซ์เงินสีขาวอ่ะมาที่รถ
สีดำสีบอล
rare item อีกหนึ่งคัน
คันนี้กันบ้างมา
เย้นะคะสำหรับคันนี้เป็น
คันนี้ Honda Civic นะคะตัวนี้จะเป็น FB นั่นเอง
FB นะคะซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่น 1.8 ตัว S นั่นเองนะคะ
S นะ
ก็จะบอกว่าเป็นรถยอดฮิตที่วัยรุ่นกำลังนิยมเป็นอย่างมากเลย
นิยม
ด้วยกับเครื่องยนต์ 1,800 นะคะ
ค่ะพี่นุ่น
แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ได้เป็นแบบรถเดิมโครงสร้างเดิมสีเดิมด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มไหม
ได้เต็มคันนี้ได้เต็ม
เครดิตดี
ฟรีดาวน์
จัดยอดเต็มกันไปเลยนะ
ออกรถ0 บาทด้วยนะพี่นุ่น
ใช่ โอ้มาต่อกันที่รถ ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันกับสีขาวคันนี้เป็น
เป็น อีโคคาร์นะคะเป็นซูซูกิเซียส
ใช่ Suzuki Ciaz นี่เป็นรถประหยัดน้ำมัน
สีขาว
4 ประตูซีดานนะคะ ตัวนี้ก็
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นรถ ประหยัดน้ำมันที่มีการออกตัวค่อนข้างดี
อือหือ
สุดยอดเลยนะ
ถูกต้องเพราะว่าปกติแล้วนะคะกลุ่มรถเก๋งเนาะถ้าเป็นตัวเครื่อง1,200เนาะ
อือฮึ
อีโคคาร์ก็ถ้าขนาดตัวรถใหญ่ขึ้นการขับเคลื่อนก็จะมีผลเนาะแต่ว่าสำหรับ
ใช่ อ่าฮะ
Suzuki Ciaz คันนี้
ใช่
ออกตัวดีมาก
ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับใครที่ใช้
อ่า
Suzuki Ciaz อยู่ก็จะรู้ดีเลยนะคะว่าการออกตัวของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ ตัว ใช่
มาต่อกันที่คันนี้ดีกว่าอยากให้ดูคันนี้มาที่คันนี้ก่อนนะคะคันนี้เป็น Honda City น้องโอ
โอ้โหพี่นุ่น
โอ้ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมปัจจุบันเลยนะเป็นปี
ค่ะพี่นุ่น
2018
18
โอ้และจะบอกว่าคืออยากให้ดูรายละเอียดมากเลยนะว่าแบบโครงสร้างบอดี้ภายในเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะแต่ด้วยกับพื้นที่เราจำกัดมาก
ใช่ เดิมๆใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยรถจอดในหลังร้านเนาะโกดัง3ของเราเนี่ยก็คือเป็นรถเข้าใหม่เขาก็จะมีการจอดเรียงแบบไม่ได้มีการ
ใช่
แบ่งในส่วนของตัวช่องไฟเนาะก็จะมีการจำกัดพื้นที่หน่อย
ใช่แต่ว่าจะเข้ามาดูรถได้นะ
ใช
ก็คือสามารถเข้ามาดูรถได้เลยเราก็จะเปิดบริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเลย
่ อาถูกต้องค่ะไม่มีวันหยุด
นี่มาดูกันที่คันสีแดงนี้ดีกว่านะคะก็ถือว่าเป็นอีโคคาร์ที่มีบอดี้ภายในกว้างและที่สำคัญก็คือได้เป็นรถ5ประตูด้วยกับสีแดงคันนี้
สำหรับคันนี้เลยนะคะเป็น Nissan Note ค่ะพี่นุ่น
โอ้โหนิสสันโนตคันนี้นะคะบอกเลยว่าพิเศษสุดๆกับ
ตัวสเกิร์ตนะคะชุดแต่งสเกิร์ต
เห็นไหมคือปกติแล้วนิสสันโนตเข้ามาจะเดิมๆแต่คันนี้คือแบบ
ถูกต้อง ติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านท้ายด้วย
โอ้โฮ
นี่ดูแลดูไฟหน้าของเขาสิเป็นโปรเจคเตอร์นี่เห็นไหม คือจะบอกว่าโฉมนี้นี่คือแบบเป็นโฉมปัจจุบันและที่สำคัญก็คือได้เป็นรถ5 ประตูที่แบบกว้างมากราคาถูกมากผ่อนเริ่มต้นที่
สวยๆแบบนี้เลย 5 ประตู ถูกต้องค่ะ อา
6,000 ปลาย
6,000ใช่ถึงประมาณ6,000ปลาย7,000ต้น
ใช่ประมาณนี้เลยนะโอ้โหนี่แค่แบบรถแค่บางส่วนนะคะอันนี้จริงแล้วคือมันมีมากกว่านี้นะคะ
ค่ะประมาณนี้ โอ้โฮ ใช่ค่ะ
สนใจรุ่นไหนนะคะ
อยากดูรุ่นไหนพิเศษเนาะก็ติดต่อเบอร์ปักหมุดตรงนี้เลยนะคะ
ด้านล่างนี้ได้เลยเนาะหรือว่าจะเข้ามาดูรถก็ได้นะบริษัทเพชรยนต์อยู่ที่ไหนเอ่ย
อา ตอนนี้นะคะเพชรยนต์ของเรานะคะก็จะมี2สาขานะคะสาขาที่1สำนักงานใหญ่จะตั้งอยู่ที่เสรีไทย68แยก1นะคะเขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเอง
อ่าฮะ ใช่และสาขาที่2อยู่ที่ไหนเอ่ย
สาขา2ของเรานะคะติดถนนใหญ่มองเห็นชัดเจนเลยพี่นุ่น
โอ้โห
เป็นโชว์รูมนะคะของทางเพชรยนต์เราเรียกว่าสาขา2ตรงนั้นจะติดอยู่กับเสรีไทย 95 ติดถนนเสรีไทยเลย
ใช่แล้ว ใช่ใครที่ใช้ถนนเส้นเสรีไทยก็จะมองเห็นเพชรยนต์ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะแต่สำหรับลูกค้าออนไลน์ก็จะเห็นเพชรยนต์ที่สำนักงานใหญ่เป็นหลักนั่นเองนะคะก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ
ถูกต้อง ใหญ่ใช่ค่ะ
EP ที่ 2 ที่เราพาเดินดูรถที่โกดังที่
ค่ะพี่นุ่น
3 นี้นะคะก็
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นรถนะคะที่เข้าใหม่เนาะเป็นการอัปเดตบางส่วนนะคะพี่นุ่นในส่วนของ EP 2 นี้นั่นเอง
ใช่แล้วก็สนใจคันไหนแคปหมายเลขทะเบียนหรือว่ามีรถรุ่นไหนนะคะที่คุณลูกค้าต้องการติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะก็
ใช่ค่ะ สนใจ นี้เลยค่ะ
ดูจบแล้วนะคะอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดในส่วนของรถนะคะอัปเดตแล้วก็การรีวิวรถนะคะของเรานั่นเอง
และอย่าลืม <laughs> ใช่ ใช่แล้ววันนี้นะคะนุ่นแล้วก็
แล้วก็ส้มโอนะคะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่
ไปก่อนค่ะ
EP หน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย